สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาชม เลาะชมริมฝั่งโขงเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็จะมีที่ท่องเที่ยวสวยงามหลายหม่องหลายที่คือกันเด้อจ้าอยู่เขมราฐ ช่วงนี้น้ำก็จะบ่ทันขึ้นหลายเนาะ ก็จะพากันลงไป ชม วิวธรรมชาติ เพราะว่าน้ำยังลดหลาย ช่วงนี้ก็จะประมาณ หกโมงแลงจ้ะ อากาศเย็น ช่วงเย็นๆ อากาศหกโมงแลง ก็จะเห็นวิวที่สวยงามเขียวขจีของหญ้ากำลังเกิด ถ้าเป็นช่วง เดือนสิงหาเนาะจ้ะ ถ้าเป็นช่วงเดือนสิงหาน้ำจะขึ้นเต็มหมดนี่ จะบ่เห็นหญ้าเห็นบันไดก็จะบ่เห็นเลยจ้ะนี่ นี่ที่เห็นบันไดนี่ ก็จะบ่เห็นเพราะว่าน้ำจะขึ้นท่วมมาหมดจนฮอด จุฝั่งจุคอนกรีต เลยจุคอนกรีต แต่ช่วงนี้น้ำบ่ทันขึ้นเนาะจ้ะ นี่คือเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆหกโมงแลงตะวันกำลังจะตกดินจ้ะกำลังจะตกดิน ที่เขมราฐ เอาบรรยากาศที่สวยงามมาให้เบิ่งของบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาก็มีที่ท่องเที่ยวหลาย นี่ก้อนเมฆ ก็จะเป็นก้อนเมฆที่ฝน ว่าฝนจะมาสองสามมื้อเนาะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามเป็น ที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งจ้ะ มี แขกไปไทยมาต่างชาติจ้ะ นี่จะเป็นศาลาริมน้ำ ศาลาริมน้ำ ไว้ให้แขก ที่มาเที่ยวชมในงานเขมราฐ แขกต่างชาติจ้ะ มานั่งชมวิวกินข้าวกินน้ำถ่ายภาพ ก็มีศาลาใหญ่ไว้ให้นั่งชมวิวเนาะจ้ะไปถัดไปก็จะมีบันไดลงไปนี่แต่ถ้าเป็น ช่วงเดือนสิงหาจะจะบ่เห็นวิวตรงนี้จ้ะเพราะว่าน้ำจะท่วม ช่วงนี้น้ำบ่ทันหลายเนาะ มาตรงนี้ก็ไปจะพาเดินเข้าไปชมถนนคนเดินเด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้จะเป็นวัด วัดโพธิ์จ้ะเป็นวัดพระเจ้าใหญ่องค์แสนจ้ะนี่ ถัดมานี่ริมโขงคือกันจ้ะริมโขงหลังจากเฮาขึ้นจาก ฝั่งโขงแล้วเฮาจะก็จะมาถนนคนเดินเนาะจ้ะเนาะจะมาถนนคนเดิน ถนนคนเดินก็จะอยู่ติดกับ วัด วัดโพธิ์วัดพระใหญ่ วัดพระเจ้าใหญ่องค์แสน